สวัสดีค่ะ สวัสดีนักลงทุนนะคะสวัสดีพี่จิมด้วยนะคะ
ค่ะ
มาต่อกับพวกเราสองคนในตะลุมบอล เอ็ม เอ ไอ อ่ะขอบคุณพี่จิมสำหรับหัวข้อข่าวในวันนี้ด้วยนะคะ อุ้ยมองไปด้านขวามือค่ะพี่จิม <laughs> อะตกใจเบาๆนะคะไม่มีอะไรนะ
อยากให้กล้องได้แพนไปทางนั้นจริง
แซวพี่แสบค่ะไม่มีอะไรนะคะแซวพี่แสบอ่ะวันนี้ค่ะเราจะพูดคุยนะคะกับผู้บริหารค่ะคุณโอภาสเฉิดพันธ์นะคะในหัวข้อ Company Snapshot นะคะ Snapshot นี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวแรกนะที่เข้ามาพูดคุยในปีนี้นะคะนะก็คือ
ๆค่ะ
MVP ค่ะก้าวสู่โหมด tech เต็มตัวลุยปั้นโลกเสมือนจริงทำเงินค่ะทุกคนอ้าวแล้วอย่างนี้มันจะมาเอ่อมีรายได้หรือว่าทำเงินได้อย่างไรนะคะและ MVP เนี่ยเขามีแผนที่จะเอ่อรุกธุรกิจแบบไหนอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยนะคะกับคุณโอภาสเฉิดพันธ์ตอนนี้อยู่ในซูมกับบอลแล้วก็พี่จิมแล้วนะคะขออนุญาตต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้ยินค่ะ
ชัดเจนค่ะ
พี่โอได้ยินบอลกับพี่จิมชัดนะคะ
ได้ยินครับ Happy New Year ครับทุกคนครับ
ค่ะ
โอ้สวัสดีปีใหม่ค่ะ <laughs> ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ค่ะ อืมเห็นนี่ดิฉันเป็นแฟนคลับพี่โอนะ อยู่ใน เฟซบุ๊ก นี่ตามกดไลค์เขาทุกโพสต์เลยเออล่าสุดนี่เห็นไป
ค่ะ
อ่าอะไรนะ ฉลองกับ เอฟ ซี คนสำคัญ ยี่สิบ กว่าปี Anniversary มา
โอ
<laughs> แซวๆนะคะพี่โอหยอกๆนะคะอ่ะเริ่มต้น
้
ครับ
ค่ะพี่โอ เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตหน่อยว่าตอนนี้ MVP ของเรานะคะประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ ต้องบอกว่าของเก่ายังเหมือนเดิม คือเอ่อ business หลักก็คือการจัดงานงาน mass participation ทั้งหลาย mobile expo เอ่องานอะไรเงี้ยจริงๆก็เพิ่งเพิ่งมีจัดไปก่อนเอาไมคอนมานะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ เอ่อพื้นฐานคืออันนั้น แต่ในที่เราคงเห็นข่าวกันบ้างแล้วเรามีเปลี่ยนมาเป็นตัวกลุ่ม tech เพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
MVP Coin ที่เป็นเป็นกระแสอยู่เมื่อตอนกลางปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เอ่อรับดีมากๆนะครับจนกระถึงว่าเราก็มีโน้ตฮาวนู่นนี่นั่น
ค่ะ
เราก็มาทำเรื่อง Metaverse ซึ่งทำโชคดีทำก่อนที่เอ่อ Facebook จะประกาศตัว Metaverse Thailand ของเรานะครับ
ค่ะ
ก็ก็ได้รับผลตอบรับดีมากๆในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีมีเรื่องบล็อกเชนเรื่องเรื่องเหรียญอีกเพียบเลย
ค่ะ
ทำให้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อ MVP เนี่ยรายรายได้หลักกลับไปอยู่เรื่องเทคโนโลยีหมดเลย ก็คือพวกบล็อกเชนพวกพวกเหรียญพวกนี้หมดทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยก็เลยคุยกับตลาดว่าถ้างั้นเราเปลี่ยนกลุ่มแล้วกัน เพราะว่ารายได้หลักเรามาเป็นทางนี้หมดแล้ว แต่ก็
ค่ะ
ของเก่ายังมีอยู่ถ้ามีโอกาสเนี่ย Mobile Expo เนี่ยถ้าเกิดว่าโอไมครอนมันลดลงหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราก็ยังมีแผนจะจัดได้อยู่ครับ
อื
อืม
ม ค่ะอ่าโอเค
แต่ตอนนี้เป็นกลุ่ม tech ก่อนอันนี้กลุ่ม tech ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราก็เชี่ยวชาญมาพอสมควรแล้วครับ
ค่ะ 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 ทีนี้เราก้าวเข้าสู่โหมดเทค เราจะไปเจาะบล็อกเชนตรงไหนยังไงบ้างคะพี่โอ
เดี๋ยวอาจต้องปูพื้นฐานหน่อยว่า
ค่ะ
เอ่อเป็น MVP Coin นะ ตอนนั้นที่เราทำกันเนี่ย
อืมค่ะค่ะ
มันก็คือ ทำให้เอ่อพวก Utility พวก Service ของเราที่อยู่ใน Mvision เนี่ย แตกมาเป็นเหรียญแตกออกมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
เอ็น เอฟ ที ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ขายก็ได้รายได้ได้กำไรกันมาในปีที่ผ่านมาเนี่ย คิว สาม เราก็เห็นอยู่ว่ากำไรเอ่อขึ้นมามโหฬารนะครับ
อืมค่ะ
ต้องใช้คำว่ามโหฬารนะเพราะไซส์เราไซส์บริษัทเรามันเล็กนะครับ ปรับนิดปรับหน่อยบวกนิดหน่อยก็ก็พุ่งแล้วมันมันมันตลอดนะครับ
ค่ะ
คิว สาม ก็ดีขึ้น ซึ่ง คิว สี่ เราก็น่าจะพอเดากันได้ เพราะว่ามันก็เขียนอยู่ว่ารายได้เรารับรู้เท่าไหร่จากการขายเหรียญอะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้เอ่อ เอ่ออยากให้มองภาพว่าเมื่อกี้คือกลุ่ม tech เราปรับเปลี่ยนธุรกิจเก่าของเราเนี่ยเรื่องที่เป็นเป็นเรื่องการจัดงาน ก็ยกตัวอย่าง Mobile Expo แล้วกัน ที่จะเกิดขึ้นในตุลาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะมีการจัดอีกทีที่ศูนย์สิริกิติ์แล้วศูนย์สิริกิติ์จะกลับมา เอ่อเปิดเดือนกันยา แล้วก็ตุลาเราก็เริ่มเลย
ค่ะ
ซึ่งเราคาดว่าน่าจะดีแล้วล่ะตอนนั้นสถานการณ์นะครับ หรือไม่เราก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละหมายถึงว่าเราคงปรับตัวกันได้แทน
ค่ะ
ก็เราจะเอาเรื่องธุรกิจบล็อกเชนพวกเทคโนโลยีมามาเสียบใส่หมดเลย คือทุกธุรกิจของ
อืม
MVP จากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นการจัดงานหรืออะไรก็ตามเนี่ย จะมีเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องกับมันโดยตลอดหมายถึงพวกเทคโนโลยีเน้นเรื่องบล็อกเชนเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
มาเกี่ยวข้องตลอด
ค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้เอากว้างๆก่อนว่าประมาณนี้ว่าเรา ของเก่าเรายังมีอยู่ แต่เราเอาเรื่องบล็อกเชนใส่เข้าไปด้วย
ค่ะ
เพราะเรามองว่ายังไงก็ตามอนาคตมันคือเรื่องนี้แหละ เรื่องคริปโต เรื่องเหรียญ เรื่องบล็อกเชนนี่แหละครับ ใส่เข้าไปในเรื่องเก่าหมดครับ
อืม ค่ะค่ะ
อืม
อ่าก่อนหน้านี้ MVP มีการเข้าไปทำการตลาดในเรื่องของ Metaverse หรือว่าโลกเสมือนจริง อันนี้พี่โอเล่าย้อนกลับไปได้ไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกระแสตอบรับดีขนาดไหนแล้วในอนาคตต่อไปเนี่ยเราจะก้าวไปยังไงบ้างสำหรับ Metaverse คะ
เอออันนี้ผม share screen ได้ไหมคือ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้งั้นเดี๋ยวขออนุญาตขอ share screen ตัว Metaverse Thailand ให้ดูดีกว่า
อ่า
ค่ะ
จะได้เห็นภาพกันชัดๆนะคะ
ครับ มันขึ้นไหมครับ
กำลังมาแล้วค่ะ อ่ามาแล้วค่ะ
อันนี้จุดแดงๆเนี่ยคือเราเป็นโซนทดสอบบริเวณทองหล่อสุขุมวิทเอกมัยทั้งหลายเนี่ยนะครับแดงๆ แล้วก็ถ้าซูมเข้าไปเนี่ย มันก็จะเห็นเขียวๆเนี่ยคือขายหมดแล้ว จริงๆเราขายหมดภายในสามสิบชั่วโมงนะครับ เก้าหมื่นบล็อก
ค่ะ
แล้วก็ไอ้เขียวๆนี่คือขายแล้ว ซูมไปลึกๆก่อน นี่ก็จะเป็นเรื่องโฆษณามาเกี่ยวข้องเยอะนะครับ ลงโฆษณากันเยอะมากให้ดู ก็ไอ้เขียวๆเนี่ยคือมันเป็น
อืม
เอ็น เอฟ ที เราทำพวก พวกเอ่อเขาเรียกอะไร land ทั้งหมดเนี่ย แต่ละจุดเนี่ยครับเป็น เอ็น เอฟ ที ทั้งหมด ยกตัวอย่างผมกดตรงนี้ให้ดู คนนี้เป็นเจ้าของ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บล็อกนะครับ เป็นเลข เอ็น เอฟ ที คือตัวนี้ คือจากนี้ไปเนี่ยผมว่าโลกมันเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เอ่อไม่ได้เรียกเปลี่ยนแบบว่าเป็นเรื่องกระแสหรือว่าพูดให้มันเป็นเป็น buzzword หรือเป็น marketing word นะครับ คือเรามองว่ายังไงก็ตามมันเป็นทางนี้เลยล่ะ เรื่อง เอ็น เอฟ ที เรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะเห็นมีโซล่าฟาร์มมาโผล่ในนี้ มีเอ่อไวน์ที่เก็บไวน์มาเก็บในนี้ เรื่องเหล้าเรื่องอะไรเงี้ย คือมันเป็นการขายของล่วงหน้าที่เราใช้ เอ็น เอฟ ที มาเกี่ยวข้องได้ในนี้นะครับ อย่างเงี้ย
ค่ะ
วันนี้มี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บล็อก รหัสคือตัวนี้ ผมไปดู คนนี้เขาไม่ขายนะครับ ถ้าเราจะซื้อเราต้องกด make offer ไป อย่างอันเนี้ยคนนี้เขาขายพวกแนวจุดๆเนี่ยขาย
อืม
ให้ดูอย่างนี้คือ buy now นี่คือขาย ห้าพัน ดอลลาร์ก็ประมาณเอ่อ
โห
ห้าพันคูณสามสิบ
ค่ะ
สองแสนได้เท่าไหร่ เป็นแสนนะครับนี่กด buy now ก็ซื้อได้เลย
อืม
เนี่ยพวกนี้พวกนี้คือตั้งขายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นจุดๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ก็ให้ดูว่าราคาตอนแรกเนี่ยอยู่ประมาณสามดอลลาร์ราคามันขึ้นไปสามสิบเท่ายี่สิบเท่าเลยประมาณเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันก็ demand supply มันสูงมากอยู่ในปัจจุบันอย่างที่เห็นนะครับ นี่คือโลกของ
ค่ะ
Metaverse ซึ่งไอของเราเนี่ยทำ Metaverse เป็นรับ Ambition เนี่ย MVP เนี่ยครับรับเป็นคนทำ Land Management ของ Metaverse ทั่วโลก ในปัจจุบันนอกจากไทยแลนด์เนี่ยมีดูไบมีสิงคโปร์ นิวยอร์กลอนดอนเต็มไปหมดเลยนะครับ ในนาม Metaverse Global เพราะว่าเราเราค่อนข้างจะโดดเด่นในการทำเอ่อ
ค่ะ
Metaverse Thailand สำเร็จ ก็เลยมี Metaverse Global เนี่ยหลายประเทศมาจ้างเราเป็นคนทำ Land Management ในนั้นนะครับ
อืม
มันจะมีหลายเรื่องนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างนี้เป็น สาม ดี เนี่ยนี่จะเปิด จะเปิดวันที่ สิบสอง เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีคนเอาตึกเอาอะไรมาตั้งแล้ว มีวัดมาเนี่ยนะวัดพระธรรมกายนะครับ <laughs> มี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 คราวที่แล้วเพิ่งมีสวดมนต์ข้ามปีไปนะครับ
ค่ะค่ะมีลอยกระทงด้วยใช่ไหมพี่โอก่อนหน้านี้ปลายปีที่แล้ว
มีมีเขาดาวมีอะไรเยอะนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เรามีมหาลัยเรามีมหาลัยทั้งหมดสี่มหาลัยมีจุฬาเอ่อมหิดลเกษตรลาดกระบังเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องซูมดูก็จะเห็นเยอะขึ้นค่อยเลื่อนเลยครับอันนี้เป็น เอ อาร์ ความหมายคือที่เห็นตึกเนี่ยนะครับ เอ อาร์ คืออะไร เอ อาร์ ก็คือว่า ถ้าเราเอามือถือไปส่องในบริเวณนี้รถไฟฟ้าอยู่ทางขวานี้ เดินมาเนี่ยพวกตึกพวกนี้มันจะอยู่ในรูป เอ อาร์ ก็คือจะอยู่ในพื้นที่อีกเลเวลหนึ่งซ้อนอยู่ในพื้นที่จริงนะครับ
ค่ะ
ที่เราก็เชื่อว่าในอนาคตบนหัวของเราทุกวันนี้ครับก็จะมีตึกอีกเป็นร้อยร้อยตึกเต็มไปหมดเลยไม่ใช่มีเราคนเดียวโลกจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แหละครับ ว่าก็จะมีอีกโลกหนึ่งเสมือนเนี่ยซ้อนซ้อนซ้อนทับกันอยู่เพียบเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นสารกลางเรานะครับ Future in Progress
อืมค่ะแล้ว แล้วในอนาคตเราเราเราจะทำยังไงกับ Metaverse บ้างจะมีการทำเงินจริงได้ใช่ไหมคะพี่โออันนี้ถามเป็นความรู้หน่อย
โอ้นี่เขาทำเงินกันเยอะแยะครับ หลายคนได้เงินกันเป็นล้านนะครับ หลักล้าน เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่เห็นที่คุณจิมเห็นเนี่ยผมให้ดูเอ่อที่การนี่ก็ซื้อขายกันในตลาดได้นะเรียง Marketplace นะครับ
ค่ะ
กดให้ดูก่อนเลย จริงๆทุกคนกดดูตามได้นะครับ Marketplace นี่คืออะไรก็คือว่าอย่างนิสิตนักศึกษามหาลัยทั้งหลายเนี่ยก็สามารถทำเนี่ยครับตึกมาวาง โต๊ะ outdoor ขายตึกไปลงเนี่ยขายต้นไม้ขายอะไรเนี่ยครับซึ่งนี่ซื้อขายกันได้อยู่นะครับ
ค่ะ
มีแล้วก็เนี่ยร้านอาหารร้านกาแฟก็ทำได้ซื้อไปลงแปะปุ๊บขายกาแฟได้
อืม ค่ะ
ตึก เอส เอ็ม อี Building มีอะไรเงี้ยอันนี้ทำพร้อมใช้หมดแล้วครับ แล้วก็เอ่อตอนนี้เขาทยอยทยอยมีคนคอลเลกชันมาเก็บมันนี้แล้วซื้อแล้วมาวางในพื้นที่เรา ไม่ใช่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นมีเร็วๆนี้ก็จะเห็นพวกแนวเป็นโซลาร์ฟาร์มมาแล้ว ก็จะเป็นซื้อโซลาร์แล้วมาวาง ถ้าบริษัทในตลาดใครสนใจก็ไปซื้อที่แล้วก็เอาแผ่นโซลาร์ฟาร์มมาวางแปะๆเป็น เอ็น เอฟ ที นะครับ แล้วก็ได้เงินจริงมาบนคืน เอ็น เอฟ ที ข้างบนอะไรเงี้ย นี่เป็นเรื่องที่มัน make sense ที่สุดแล้วในโลกคริปโต ก็คือปกติเราลงทุนอย่างผมจะจะลงซื้อไวน์มาเก็บไว้อย่างเงี้ย ก็ไม่ไหวแพง
ค่ะ
แต่เราอยากมีนะ เราอยากเป็นส่วนแบ่งกับเขา เราก็แฟกมันออกไป
ค่ะ
เอ็น เอฟ ที อย่างเงี้ย อาจจะเป็นไวน์สักขวดหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีราคาแพงอาจจะซอยไปสักร้อยร้อยความเป็นเจ้าของ แล้วก็ให้ช่วยกันถือเก็บไว้ เมื่อมันขายได้ก็มาวนกลับมาอย่างเงี้ยครับ
อื
โอ้โ
ม
มันก็เป็นเรื่องเรื่องที่เรื่องที่ควรจะเป็นในอนาคตนั่นแหละครับ
ห
การเป็นเจ้าของดิจิตอลแบบแบ่งกันเป็นเจ้าของ
ค่ะ
แล้วเมื่อมีความมีรายได้ก็มาแบ่งคืนกันอย่างเงี้ยครับ นี่คือนี่คือโลกของ เอ็น เอฟ ที แล้วก็ DeFi
อืมค่ะค่ะอ่าฮะในอนาคตนี่อยากอยากมีธุรกิจในใน
นี่คือ
Metaverse นี่อีกกี่ธุรกิจจะเป็นแบบไหนยังไงบ้างคะ
มีเยอะเลยนี่เดี๋ยวจะเปิดช่วงช่วงเดือนสองเดือนนี้มีตั้งแต่ไร่ทุเรียนก็มี
อืม
ในเนี้ยนะครับมีหลายอันก็จะมีข้างในเนี่ยนี่มันคือต่อหนึ่งบล็อกเนี่ยมันประมาณสิบตารางวาเนี่ยซูมไปก็จะเห็นซูมไปเรื่อยๆก็จะเห็นมีคนโฆษณามีรูปเริ่มมาลงเนี่ยรับผลิตเสื้อยืดอะไรเงี้ยนะครับเป็นเรื่องโฆษณาแต่เมื่อเรามีฟาร์มเรามีไร่องุ่นไอ้ไร่ทุเรียนตรงเนี้ยเราก็ขายทุเรียนขายล่วงหน้าครับแล้วก็ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ็น เอฟ ที ก็จะเห็นมันขึ้นเป็นต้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 นขึ้นมาเนี่ยแล้วก็พอเก็บเกี่ยวก็มาแบ่งกันหารกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็คือเหมือนที่ดินที่เราที่เรามีในโลกเสมือนมาหากินในโลกจริงได้
อื
อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่มันแปลกใหม่และใครๆก็ทำได้ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ
ม ค่ะค่ะ
หมายถึงโลกในอนาคตจากนี้ไปเนี่ยเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละเพียงแต่เราทำมาก่อนแล้วมันก็เลยก็เลยมีเราอยู่คนเดียวตอนนี้ครับ
อืม อ๋
แต่ก็เชื่อว่า
อืม
ออ่ะอ่ะ
จากนี้ไปก็มีหมดแล้วครับ
ค่ะทีนี้นักลงทุนหรือว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยอาจจะสงสัยว่าแล้ว MVP เนี่ยคือจะมีรายได้ยังไงจากการทำการตลาดตรงนี้อะค่ะพี่โอ
เออจะบุกตรงส่วนไหนอะคะพี่โอ
อืมใช่ค่ะใช่
เอ่อไอ้ที่ที่บอกเป็น land management ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมยกตัวอย่างแล้วกันว่าเอ่อ land management นี่คืออะไรเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่คือเราเป็นอาชีพเราอยู่แล้วล่ะการขายพื้นที่งาน Mobile Expo เนี่ย
ค่ะ
ก็คือการเอาศูนย์ไบเทคเอาศูนย์เศรษฐกิจมาทำ land management ใช่ไหมครับจัดเอ่อขายพื้นที่แล้วก็โฆษณาเรื่องเดียวกันเลยแต่เรามาทำในโลกเสมือนก็คือว่าเราก็เอาพวก land เนี่ยตอนนี้นี่มีดูไบอยู่มีอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอามาเอามา management management อะไรบ้างก็มีอย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังนะครับอันนี้มีการขายนอกจากนอกจากการขายพื้นที่การโฆษณาแล้วเนี่ยเราก็รับทำให้มันเกิดในโลกความเป็นจริงได้เช่นผมอาจจะมีเร็วๆนี้มีสวนทุเรียนที่จะเห็นมีโซล่าฟาร์มที่จะเห็นนะครับมี wine cellar มี wine bank อ่ะพวก wine bank มามาคือแบบมีใครมีเหล้ามีไวน์มีอยากจะให้มาคนมามาแชร์กันในการปลูกต้นไม้หรือแม้กระทั่งคาร์บอนเครดิตทั้งหลายเนี่ยก็ทำได้เลยคือเมื่ออดีตมันคงทำได้อยู่แล้วในเรื่องโลกเหรียญเป็นเรื่องโลกเหรียญนะครับหมายถึงเหรียญทั่วไปเนี่ยแต่พอมาเป็นเรื่องอย่างนี้ครับมันจะสนุกตรงที่ว่า
ค่ะ
เราจะเห็นไงเราก็จะเห็นว่าแบบ สมมุติเป็นฟาร์มอย่างเนี้ยให้ลองนึกภาพตามมีฟาร์มมีต้นไม้ก็ค่อยๆขึ้นต้นทุเรียนอะไรเงี้ยของเราอย่างนี้นะ วันดีคุณดีคุณจิมแบบร้อนเงินเฮ้ยเราขายต้นทุเรียนแล้วกันวันนี้ไม่ไม่ไม่ไหวอะแต่เราได้เงินก็จริงนะแต่เราไม่รอทุเรียนออกเราขายต้นทุเรียนด้วย
ค่ะ
เอ็น เอฟ ที ไปนี่ทำได้
อ๋อ
โลกความเป็นจริงทำไม่ได้นะ
อืม
อ่าใช่ขายต้นไม่ได้ต้องขายลูกมันอย่างเดียว
ใช่อย่างเงี้ยอย่างถ้าเกิดคือในอนาคตจะเป็นรูปต้นเล็กๆๆอยู่ตรงนี้เต็มเลยนี่กำลังจะเริ่มสิบสองเป็นต้นไปนะครับอีกสองวันเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ก็จะมีเริ่มเรื่อง solar panel เนี่ยก็จะมีโซลาร์ฟาร์มจริงๆหลายหลายบริษัทเข้ามาคุยนะครับ
ค่ะ
ก็มาแล้วก็มาเราก็มา management เรื่องที่ให้ติดต่อซื้อที่ให้ หาทำเลให้แล้วก็ สมมติโซลาร์ฟาร์มปกติมันต้องลงล็อกหนึ่งก็สองสามแสนใช่ไหมครับอันนี้มันอาจจะลงร้อยเดียวได้ไงอ่ะเล็กๆมาลงของเราอยู่ตรงนี้เล็กๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมอืม
พอ นึกภาพออกแล้วเราก็ได้เงินตรงนั้นแหละจากการ invest ในพื้นที่จริงในโลกจริงมาเกี่ยวข้อง
อืม
อืม
อ่ะโอ
แต่ขณะเดียวกันถ้าเราไม่อยากเราอยากใช้เงินแล้วก็ขายมันออกไป หรือว่าถ้าเกิดมันดีขึ้นเราขายแพงขึ้นหรือถูกลงก็แล้วแต่ว่าไอ้ต้นทุเรียนหรือว่าฟาร์มหรือว่าไวน์ตัวนั้นมันราคาเป็นยังไงในอนาคต
ค่ะค่ะ
คือความเป็นของมันอยู่ในโลก เอ็น เอฟ ที แล้วอย่างเงี้ยครับ
อืมอ่ะโอเคค่ะทีนี้ในแง่ของภาพรวมของ MVP ปีนี้ล่ะคะพี่โอเราเราเรามองว่าการเติบโตของเราเนี่ยจะมีสัดส่วนจากจากตัวเทคเท่าไหร่จากธุรกิจเดิมคือเดิมพี่โอก็บอกอยู่แล้วนะว่ายังมีธุรกิจเดิมอยู่นะตอนนี้
ครับผมผมมองว่าส่วนส่วนตัวเองเนี่ยเอ่อเรื่อง tech มันเป็นทั้งทุกอย่างของเราแล้วตอนนี้แล้วก็เนื่องจากว่าเราโชคดีเมื่อตอนที่โควิดมาเราก็มุ่งมาทางนั้นเต็มๆนะครับทำให้เอ่อทุกอย่างเป็น tech หมดเอ่อตัว Mobile Expo เนี่ยคือที่ไล่ฝั่ง Core Business หลักคือ Mobile Expo ซึ่งปีหนึ่งมันก็ได้กำได้กำไรค่อนข้างเยอะนะถ้าถ้ามีการจัด แต่ปีแล้วเนี่ยจัดไม่ได้เลยทั้งปีเรามองว่าปีนี้ปีหน้าน่าจัดได้แล้วล่ะเดือนตุลาที่ศูนย์สิริกิติ์เปิดใหม่ด้วยพื้นที่ก็ใหญ่ด้วยแล้วเราเอาเรื่องบล็อกเชนและเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
Metaverse เอาเรื่องคริปโตไปใส่ด้วย
ค่ะ
มันก็คงจะดีขึ้นผมยกตัวอย่างให้ฟังก่อนว่าเราเราพูดถึงเมื่อกี้มันคืออะไร เอ่อถ้าพื้นที่เนี่ยซึ่งช่วงเดือนตุลาเนี่ยครับเราคงเปิดไปถึงศูนย์สิริกิติ์นั่นแหละครับนี่เราเปิดแค่คลองเตย เดี๋ยวเราช่วงเดือนสิ้นเดือนนี้หรือเดือนหน้าเนี่ยเราก็จะเปิดยาวไปถึงศูนย์สิริกิติ์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสนุกแล้วครับในการจัดงาน
อืม
เอ่อจะมีการจัดงานคราวนี้คุณจิมบอลขับรถไปปุ๊บเอามือถือส่องก็จะเห็นป้ายโฆษณาที่เป็นโลกซ้อนอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เต็มไปหมดเลย อย่างในหนังนะครับแต่มันก็มีอยู่แล้วล่ะมีอยู่จริงอยู่แล้วตอนนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็มันก็จะเริ่มสนุกคราวนี้เอ่อเรามองเราเรียกการ เอ่อการจัดงานแบบนี้ว่า อีเวนต์ สองจุดศูนย์ ที่เราเรียกกันเองนะครับ
ค่ะ
อีเวนต์ สองจุดศูนย์ เนี่ยก็คือการจัดงานโลกเดิมการจัดงานแบบปกตินี่แหละ อีเวนต์ หนึ่งจุดห้า คือปีก่อนโควิดก็คือมีการเอาเอ่อ Lazada Shopee ออนไลน์มาเกี่ยวข้องอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกับการจัดงานที่ไบเทคเราเรียกว่า Hybrid Event หนึ่งจุดห้า นะครับปัจจุบัน สองจุดศูนย์ เนี่ยคือเอาเรื่องเว็บสามเนี่ยอันนี้คือเรียกเว็บสาม เว็บสามก็คือก็คือบล็อกเชนหรือ Metaverse เนี่ยนะครับ เอ่อมาเกี่ยวข้องกับการจัดงานทุกๆเว็บของเราที่จะเป็นการจัดงานเนี่ยจะเป็น based on เว็บสามทั้งหมดเลย
ค่ะ
ถ้าใครยังงงเว็บสามคืออะไร คือจากนี้ไปจะเป็นเว็บสามหมดนะครับ เว็บหนึ่งก็คือพิมพ์พิมพ์ปกติเว็บทั่วไป เว็บสองคือ login ด้วย Facebook ก็คือ Facebook YouTube อะไรที่มันมีมันมากกว่าเว็บนะครับ ก็คือมีการใช้ Facebook มี Interactive การพิมพ์คุยกันได้เนี่ยคือเว็บสอง
ค่ะ
เว็บสามคือเห็นหน้าจอนี่แหละครับเนี่ย metaverse thailand dot io ตรงที่เห็นหน้าจอทั้งหมดเนี่ยเป็น blockchain เอ็น เอฟ ที หมดเลยผูกกับตัว เอ็น เอฟ ที หมดครับ
อืม
อืม
มันจะมีคำว่า connect wallet อยู่มุมซ้ายคือเปิดมาปุ๊บ connect wallet ก่อนเลย ในโลกอนาคตคือ connect wallet ไว้ก่อน
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นงานของเราทั้งหมดที่เป็นโลกเดิมบวกกับเรื่องบล็อกเชนทั้งหมดเนี่ยผ่าน wallet เนี่ยผมก็เลยคาดการณ์ว่ามันน่าจะดีมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องเรื่องของโลกใหม่ที่ไม่ได้เป็นแค่ buzzword หรือเป็นแค่ marketing ไงมองว่ามันคงเป็นเรื่องที่ใช้ในการเปลี่ยนโลกจริงๆนะครับน่านน้ำมันใหญ่มาก
อืม
ก็เลยคิดว่าในส่วนตัวคือเราเราเต็มที่แล้วเรามองว่าอย่างที่เล่าให้ฟังครับ ดูแล้วมันก็ make sense ในการทำนั่นแหละ ก็เลยว่าน่าจะดีส่วนตัวก็มั่นใจครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
อืมอ่ะ
ค่ะ
โอเคได้ค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณพี่โอมากๆสุดท้ายค่ะอยากให้พี่โอฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก
อันนี้บ้าง ครับ
MVP มากขึ้นค่ะ
อือหืออันเนี้ยโลกเนี้ยครับโลกโลกเรื่องโลกเรื่องไอ้พวก MVP เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเมื่ออดีตเราเป็นคนทำงาน mass participation
ค่ะ
แล้วก็มี service เรื่องท่องเที่ยวเรื่องอะไรเยอะหมด แล้วก็มีผลกระทบโควิดเต็มๆนะครับ ทุกอย่าง ตอนนี้เรามาลุยเรื่อง MVP Coin แล้วก็มาทำเรื่อง blockchain มีทำเรื่อง Metaverse Global Thailand Dubai สิงคโปร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับโดยทำเป็น Land Management ซึ่งก็มี know how และมี know how ทั้งคู่ในการทำเอ่อ Land Management ทั้งบนดินก็คือการจัดงาน แล้วก็บนโลกเสมือนก็คือ Metaverse นะครับ มันเรื่องเดียวกัน แล้วก็รวมถึง Marketing ด้วย
ค่ะ
ก็เลยอยากให้มองว่าอ่าเขาเรียกภาษาเหลียงเรียก ดี วาย โอ อาร์ ก็คือลอง research ดูว่าเรื่องนี้มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนแล้วกันว่าเพราะว่าคนยังไม่เชื่อโลกก็ไม่เชื่อว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันจะเกิดได้จริงไหม แต่ถ้าเกิดลองฟังที่ผมพูดว่าเราเอาเรื่องโซลาร์ฟาร์มมาเกี่ยวข้อง เอาเรื่อง Y Bank มาเกี่ยวข้อง เอาเรื่องที่มันแบบต้องใช้อย่างเงี้ยมาเกี่ยวข้องเนี่ยผมว่าทุกท่านอาจจะพอเดาทางได้ว่า MVP จะไปทางไหนครับ
อืมอ่ะโอเคได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะทางผู้บริหารจาก MVP มากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะก็ถ้าเรามาพูดกันเองก็อาจจะเข้าใจยากทีนี้ให้ผู้บริหารอธิบายเองก็น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะนี่ก็คือเรื่องราวของ MVP ในวันนี้ค่ะสุดท้ายค่ะพี่จิมก่อนจากกันพี่จิมมีอะไรอยากฝากนักลงทุนไหมคะ
ค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีในการลงทุนนะคะการลงทุนมีความเสี่ยง
ค่ะ
ควรศึกษาข้อมูลให้ดีในการลงทุนทุกๆครั้งค่ะ
อืมค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วนะพบเจอกับพวกเราได้นะคะพรุ่งนี้ก็มาเหมือนเดิมค่ะรายการทันหุ้นทันเกมนะคะเริ่มเก้านาฬิกาแล้วก็ต่อด้วยตะลุมบอล เอ็ม เอ ไอ ค่ะ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณวันนี้หมดเวลาลงแล้วบอลพี่จิมรวมทีมงานขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ